สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผม อันนี้ก็เข้าบรรยากาศสวนน้องโอมครับ ช่วงทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้าสวนครับ มีช่วงมั่งช่วงเย็นๆเลิกจากงานมา อันนี้บรรยากาศบ้านสวนนะครับผม ตอนนี้ที่ปลูกไว้ก็จะมีพวกหัวไชเท้า พวกบวบ แล้วก็ถั่วฝักยาว อันนี้ก็ไม่ค่อยปลูกไว้แล้วครับผมเดี๋ยวไก่มา นี่ อันนี้เป็นหัวไชเท้าครับที่ปลูกไว้ครับผม ก็เริ่มมีหัวให้เห็นแล้ว นี่ก็เป็นผักบุ้งครับผม นี่ก็เข้าช่วงหน้าหนาวครับผม เข้าช่วงหน้าหนาว นี่ที่ปลูกไว้ ถ้าวันไหนมีเวลาก็ ค่อยมาตัดหญ้าครับ มีต้นบวบ แฟนก็เก็บไปแล้วครับเมื่อวานเนี่ย อันไหนก็เก็บไม่ทันก็ปล่อยให้แก่ครับ นี่ก็ต้นใหญ่ครับ นี่ก็เป็นบวบ ในสวนมีอะไรก็อยากกินอะไรก็ปลูกไว้ครับ บรรยากาศโดยรอบ นี่ผมปลูก คะน้าไว้ ไก่มาเขี่ยฟางผมก็เลยไม่อยากจะ ปลูกไว้ก่อน อันนี้ก็ เริ่มจะรื้อออกแล้วครับ อันนี้เป็นผักกาด จะได้รื้อออก นี่ก็เริ่มจะเริ่มจัด ระเบียบของสวนให้เรียบร้อยกว่านี้